และนี่คือช่วงทันข่าวพลังงานกับการบอกเล่าเรื่องราวในแวดวงพลังงานที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้พาไปรู้จักกับก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ค่ะ ว่าคืออะไรมีประโยชน์อย่างไร แล้วทำไมปตท.จึงมีแนวคิดส่งออก แอล เอ็น จี ไปยังต่างประเทศ ทั้งหมดนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ย่อมาจาก Liquefied Natural Gas ค่ะ เป็นก๊าซมีเทนที่ถูกแปรสภาพเป็นของเหลว จากก๊าซเป็นของเหลวทำได้ไงอะ แล้วทำไปเพื่ออะไร ลักษณะของก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี คือจะเป็นสารที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีพิษ และไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนค่ะ เมื่อ แอล เอ็น จี รั่วไหลสู่สิ่งแวดล้อม จะระเหยกลายเป็นไอแพร่กระจายในอากาศได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการตกค้างในน้ำหรือดิน แอล เอ็น จี จึงจัดเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วิธีการก็เริ่มจากการนำก๊าซธรรมชาติมาแยกสิ่งปลอมปน เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ ปรอท และกำมะถัน จากนั้นจึงทำการลดอุณหภูมิลงมาที่ลบหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เพื่อแปลสภาพจากก๊าซเป็นของเหลว ที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อความสะดวกต่อการขนส่งค่ะ และยังมีอีกหลายอุตสาหกรรมนอกแนวท่อก๊าซที่มีความสนใจใช้ก๊าซธรรมชาติค่ะ การจัดส่งก๊าซในรูปแบบก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ทางรถยนต์และทางเรือหรือทางรถไฟ จึงสามารถตอบสนองความต้องการของผู้สนใจใช้ก๊าซธรรมชาติที่อยู่นอกแนวท่อส่งก๊าซได้ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้ว แอล เอ็น จี ต่างจาก เอ็น จี วี กับ แอล พี จี อย่างไร แอล เอ็น จี และ เอ็น จี วี เป็นก๊าซธรรมชาติที่ประกอบด้วยมีเทนเป็นหลักเหมือนกัน แต่ แอล เอ็น จี จะอยู่ในรูปของของเหลว ส่วน เอ็น จี วี อยู่ในรูปแบบของก๊าซ และใช้สำหรับเป็นเชื้อเพลิงในยานยนต์ ส่วน แอล พี จี นั้นประกอบไปด้วยโพรเพนและบิวเทน ซึ่งเราใช้เป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารนั่นเอง อย่างที่ทราบนะคะว่า แอล เอ็น จี เป็นก๊าซธรรมชาติที่อยู่ในสถานะของเหลว ดังนั้นประโยชน์ของ แอล เอ็น จี มี สาม ข้อค่ะ หนึ่ง เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า สอง เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ในรูปของ เอ็น จี วี และ สาม เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรม จากการที่ได้รับหน้าที่จากภาครัฐให้ผลักดันและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการซื้อขาย แอล เอ็น จี ในภูมิภาคอาเซียน บริษัทปตท.จำกัดมหาชนจึงได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการขยายตลาดออกสู่ต่างประเทศ ได้ส่งออก แอล เอ็น จี ไป สอง ประเทศสำเร็จแล้วนั่นคือกัมพูชาและจีน ปตท.ส่งออก แอล เอ็น จี ไปประเทศกัมพูชาทางรถเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการส่งออกผ่านชายแดนครั้งแรก ผ่านด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เข้าสู่กัมพูชา และมีแผนจะจัดส่งต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ปตท.ได้ส่งออก แอล เอ็น จี ไปประเทศจีนครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม และได้ส่งออกเป็นครั้งที่สองในปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยร่วมกับผู้จัดจำหน่าย แอล เอ็น จี ในประเทศส่งออก แอล เอ็น จี ด้วย ไอ โซ คอนเทนเนอร์ ผ่านทางเรือณท่าเรือแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี ไปยังประเทศจีน โดยการส่งออกดังกล่าวถือเป็นก้าวที่สำคัญของปตท.ในการเป็น Regional แอล เอ็น จี Hub และขยายตลาด แอล เอ็น จี ไปยังต่างประเทศ และในอนาคตปตท.ยังมีแผนที่จะส่งออกไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียน สำหรับตลาด แอล เอ็น จี อย่างในกัมพูชาและจีนก็กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างในกัมพูชามีอัตราการใช้เชื้อเพลิงที่กำลังขยายตัว และต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศค่ะ เพราะเป็นประเทศที่กำลังได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างประเทศ แอล เอ็น จี จึงมีส่วนช่วยสร้างเสถียรภาพทางพลังงานให้แก่ลูกค้า และพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น รวมทั้งที่ตั้งของประเทศไทย ยังมีความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์ที่จะช่วยส่งออก แอล เอ็น จี ส่งผลทำให้สามารถแข่งขันกับเชื้อเพลิงอื่นๆได้ส่วนตลาดในจีน แอล เอ็น จี ถือเป็นพลังงานทางเลือกที่สำคัญค่ะ เพราะประเทศจีนมีนโยบายควบคุมมลภาวะทางอากาศ และส่งเสริมการใช้ แอล เอ็น จี ในประเทศด้วย เพราะ แอล เอ็น จี เป็นพลังงานสะอาด สามารถช่วยแก้ปัญหามลภาวะทางอากาศหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศจีนได้ ด้วยเหตุนี้ประเทศจีนจึงเป็นผู้นำเข้า แอล เอ็น จี รายหนึ่งที่สำคัญ เพราะมีความต้องการใช้ แอล เอ็น จี ในปริมาณมาก ทั้งในภาคอุตสาหกรรมและครัวเรือน และนี่คือโอกาสในการพัฒนาตลาดในต่างประเทศของปตท.โดยใช้จุดแข็งของความพร้อมทางด้านของอุปกรณ์บุคลากร ภูมิศาสตร์ และกลไกราคา และสิ่งเหล่านี้คือการพัฒนาธุรกิจตามกลยุทธ์ New S-Curve ที่รองรับการเติบโตทั้งในประเทศและต่างประเทศ และที่สำคัญพัฒนาประเทศไทยสู่การเป็น Regional แอล เอ็น จี Hub ต่อไป